เปิดเทศกาลอย่างยิ่งใหญ่ Chiang Mai Pride สองพันยี่สิบสี่ เมื่อค่ำวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ลานประตูท่าแพ อำเภอเมืองเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ นายชัชวาลย์ ปัญญา รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ เป็นประธานเปิดงาน Chiang Mai Pride สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งในปีนี้จังหวัดเชียงใหม่ได้เป็นจังหวัดเปิดฤดูกาลไพร์ทั่วประเทศ โดยตั้งแต่ช่วงเย็นที่ผ่านมาได้เริ่มเดินขบวนพาเหรดจากพุทธสถานเชียงใหม่ มายังประตูท่าแพท่ามกลางความสนุกสนานและประชาชนที่มารอชมขบวนพาเหรดกันอย่างเนืองแน่นตลอดสองข้างทาง นอกจากนี้ยังมีนักการเมืองและบุคคลที่มีชื่อเสียงรวมถึงนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติเข้าร่วม เดินขบวนพาเหรดในปีนี้ด้วย โดยตลอดเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ยังมีการจัดกิจกรรมอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งเดือนอาทิ การประกวดถ่ายภาพ ภาพวาด ซี เอ็ม Pride สองพันยี่สิบสี่ ที่เปิดรับสมัครตั้งแต่วันที่ หนึ่งถึงสามสิบเอ็ด พฤษภาคม การเสวนาภาควิชาการในหัวข้อความหลากหลายทางเพศ การแข่งขันกีฬาสานสัมพันธ์ วิ่งส้นสูง กีฬาเฮฮา การแสดงคอนเสิร์ตจากศิลปินชื่อดัง ถนนสีรุ้งบริเวณแยกรินคำ ถนนท่าแพ สะพานสีรุ้งที่บริเวณสะพานเหล็ก และลานสีรุ้งที่บริเวณประตูท่าแพ ทั้งนี้ในวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะมีการเฉลิมฉลองงาน Bangkok Pride Festival สองพันยี่สิบสี่ ที่กรุงเทพมหานครต่อไป โดยมีกิจกรรมไฮไลท์คือ การเดินขบวน Bangkok Pride มหกรรมการแสดงศิลปิน การประชุมและสัมมนาที่เกี่ยวข้องกับประเด็นความหลากหลายทางเพศ ทรงศักดิ์ พรหมเอี่ยม หัวหน้าศูนย์ข่าวภาคเหนือ News24 ชัยณรงค์ อนันทปัญญสุทธิ์ รายงาน